ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ babyposie pae นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป how to กัน ซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย จะต้องเป็นแฟนคลับของ Stranger Things อย่างแน่นอน แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก Stranger Things นะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆไปนางคือซีรีส์ที่ดังมากใน Netflix ที่เป้ติดมากๆ ก็คือดำเนินเรื่องมาก่อนหน้านี้3ภาคแล้ว เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับนางเอกเนี่ยมีพลังจิตพิเศษ เป็นอารมณ์แบบหนังครอบครัวหนังเพื่อน นางเอกเนี่ยจะใช้พลังจิตเพื่อปกป้องครอบครัวแล้วก็เพื่อนรักของนาง ซึ่งอารมณ์ของหนังเนี่ยจะให้แบบกลิ่นอายความสยองขวัญเบาๆแต่ไม่ใช่หนังผีนะ ใครที่กลัวผีก็คือดูได้ เพราะเป้ก็กลัวผีมาก แต่ว่านางไม่ใช่หนังผีจริง คือมีสัตว์ประหลาดมีอะไรต่างๆออกมามากมาย ซึ่ง confirm ว่าครบรสใครที่พอมีเวลาหรือว่าอยากจะหาซีรีส์ดูช่วงนี้แบบหย่อนใจบันเทิงใจอะไรเงี้ยก็แนะนำ Stranger Things นะ ซึ่งนางเนี่ยออกมาทั้งหมด 3 ภาคแล้วถูกไหม แล้ววันที่ 27 พฤษภาที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนางปล่อยภาคที่ 4 ออกมา เรียกว่าเป็นภาคที่แบบ pre อวสานอะก่อนอวสานเพราะทั้งหมดมี 5 ภาค ซึ่งใครที่เป็นแฟนคลับ Netflix แฟนคลับ Stranger Things นะ เฮ้ย มันต้องดูแล้วปะก็คือดูไปแล้วปะดูไปแล้ว ฉันน่ะดูไปแล้ว วันนี้เนี่ยตามปกเลยก็คือเอาเรื่อง Stranger Things นะมาเป็น inspiration ในการแต่งหน้ายุค eighty เพราะในเรื่องเนี่ยเขาจะมีการแต่งหน้าแต่งตัวค่ะยุค eighty มากเป็นแนวแบบวินเทจนิดๆย้อนยุคหน่อยๆ ไปดูกันเลยละกันตามหน้าปกเนาะว่าวิธีการแต่งเนี่ยมันยากไหมแต่งมายังไง ไปจ้า มาเริ่มแรกนะคะ เราทากันแดดกันก่อน จากนั้นทา primer ตัวนี้นะคะ EvorySnow Oil Control Primer Primer เนื้อโกลว์ที่จะช่วยล็อกเมคอัพของเราให้ติดแน่นทนนานตลอดวัน และเบลอรูขุมขนให้ดูเรียบเนียนช่วยกระจายแสงให้ผิวดู glow glow แต่ว่าไม่มันนะ เวลาเอามาลงกับเมคอัพแล้วจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยดูมีมูลค่าแพงขึ้นมาทันที ผิวเราจะได้อารมณ์แบบดาราแต่งหน้าเลยอะ
Hey, you, give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do? I'll do with you.
ต่อมาลงตัวนี้นะคะ EvorySnow Ultra Light Foundation เป็นรองพื้นเนื้อโกลว์ที่เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย นางมีกันแดดผสมด้วยนะคะ SPF 30 PA 3 บวก แล้วก็ยังมี Invisible Snowflake นางเนี่ยเป็นรองพื้นที่ช่วยกระจายแสงให้ลุคดูโกลว์ดูมีออร่า แต่ว่าไม่ใช่แบบหน้ามันนะ เนื้อรองพื้นเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นางให้การปกปิดแบบปานกลางนะคะ สามารถบิวได้ไม่ทำให้หน้าดูมันเยิ้ม เช่น ตรงนี้มีสิวแล้วก็ใต้ตาดำก็ไม่จำเป็นต้องใช้คอนซีลเลอร์อีกลงไปเลย ค่อยๆวิวเบาๆ ที่สำคัญนะทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าเขาสามารถคุมมันได้ดีถึง 8 ชั่วโมงกันน้ำกันเหงื่อด้วย แต่ว่าเป้เนี่ยใช้ไปก็ไม่ได้นับหรอกว่ามันถึง 8 ชั่วโมงหรือเปล่ารู้แต่มันคุมมันดีเอาเรื่อง คนผิวผสมค่อนไปทางมันแบบเป้ก็คือเอาอยู่เลย ตัวนี้แอบบอกได้ไหมว่า I love ใครอยากลองนะ แนะนำไปตำเลย นางมีแบบซองขายด้วยจ้า ซึ่งแบบซองเนี่ยนางมีเป็นสี N1 นะคะ ขนาด 5 กรัมราคาขายเนี่ย 49 บาท OMG เด้อก็คือใครอยากลองแนะนำไปสอยมา GG ต่อมาใช้แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ EvorySnow Translucent Loose Powder แป้งฝุ่นเนื้อโกลว์โปร่งแสงเซ็ตทั่วหน้า ตัวนี้ก็ช่วยคุมมันดีเหมือนกัน ใครกลัวว่าเป็นคนหน้ามันมากๆ ก็เซ็ตไปได้เลยจ้ะ จะทำให้รองพื้นติดทนกว่าเดิม หลังจากเซตหน้าด้วยแป้งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเฉดหน้ากันด้วยสีน้ำตาลธรรมชาติแบบนี้นะคะ เฉดเบาๆพอและเป้ได้เทคนิคมาอีกเทคนิคนึงจาก TikTok นะแกนี่ก็คือหุบเหนียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทา shading ที่เหนียง จากนั้นเนี่ยเราหดเหนียงเข้ามาเนี่ยโหมันได้ผลจริงๆทุกคน แล้วก็มาไล่จมูกนะคะ ก็คือไล่ให้เป็นแบบสันคมเลย เพราะว่ายุค eighty ยุคที่เราจะแต่งนะคะ เป็นแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะคะ ไล่ให้เป็นดั้งให้ดั้งเป็นดั้งนะ หลังจากนั้นเราจะมาเขียนคิ้วนะคะ ก็คือเขียนคิ้วทรงธรรมชาติได้เลยนะคะ คือคิ้วเป้เนี่ยเป็นคิ้วที่โคตรตรงก็เลยโก่งไม่ได้นะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ แบบสีน้ำตาลอ่อนเลยมาย้อมสีคิ้วนะคะ เพราะว่าลุคนี้ตาเราจะสีฟ้า เพราะฉะนั้นนะคะ คิ้วเราต้องสีอ่อนเข้าไว้ ต่อจากนั้นนะคะใช้อายแชโดว์นะคะ สีส้มธรรมชาติแบบนี้นะคะ ไล่ไปเลยค่ะทั้งเปลือกตาประหนึ่งว่าเป็นการคัดเบ้านะคะ ทั้งเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างลามไปถึงดั้งนิดหน่อย แล้วก็จะใช้สีน้ำเงินมหาสมุทรนะคะทาบริเวณเปลือกตาไปอีกนะคะ แต่อันนี้ก็คือทาให้พอดีเปลือกตาพอนะคะ แล้วก็จะใช้สีเป็น glitter นะคะ สีฟ้าพาสเทลทาบริเวณเปลือกตานะคะ ให้พอดีเปลือกตาเลย แล้วก็บริเวณที่หัวตาด้วยนะคะ เป็นการเน้นแต่ว่าใช้สีฟ้าพาสเทลมี glitter อย่างนี้เน้น จากนั้นนะคะจะใช้กรมท่านะ มาทาบริเวณขอบตาล่างนะคะ แล้วก็ไล่เส้นเชื่อมตาระหว่างสีฟ้าพาสเทล สีน้ำเงินมหาสมุทรและสีส้มนะคะ ให้มันไล่ไปเรื่อยๆแต่เป้ทาสีน้ำเงิน2รอบนะคะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยไม่ได้เอาแปรงไปจุ่มสเปรย์น้ำแร่แล้วสีมันไม่ค่อยติด รอบที่2ก็เลยเอาแปรงไปจุ่มสเปรย์น้ำแร่แล้วค่อยเอามากรีดใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่าได้สีที่เข้มขึ้นไปเอา
ต่อ
inner liner สีดำนะคะ มากรีดข้างในตานะคะ จากนั้นก็ใช้อายไลเนอร์นะกรีดตาข้างนอกให้เป็นลักษณะ wing wing แบบนี้นะคะ สายฝอเนี่ยยุค eighty เขากรีดกันเยอะเหมือนกันนะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตา แต่ว่าเป้ใช้ที่ปัดขนตาเป็นสีน้ำตาลนะคะ มันจะได้มีความมีสีสันมากขึ้นในลุคนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบจับช่อขนตานะคะ ให้ดูมีความทันยุคทันสมัยกับยุคนี้นิดนึงนะคะ เป็นการประยุกต์กันก็จับช่อได้สวยงามมากนะคะ นี้ทาสองตาเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลย แล้วก็จะมาปัดแก้มนะคะ ด้วยสีส้มใน palette เดียวกันนะคะ ให้เป็นสีส้มเดียวกับที่เราเอาคัดตานี่แหละ แล้วก็เอานี่นะคะไฮไลท์สีส้มของ Cute Press ตัวนี้สวยมากขาดไม่ได้นะคะ เอามาไฮไลท์บริเวณจมูกปากนะคะ แล้วก็จะใช้ลิปสีส้มแบบนี้เลยนะคะ สีแซลมอนนะคะ ทาปากไปเลย ทาให้เป็นลักษณะแบบเหมือนปากฉีดฟิลเลอร์มานะ เป้ได้เทคนิคมานะคะ ก็คือวาดปากให้เป็นจุ่มป๊อกแบบนี้นะ เป็นกระปุก เป็นกระปุ๋ย เรียกไม่ถูก เป็นแบบนี้เลยอะเป็นกระเป๋อเป็นกระเป๋อแบบนี้เลย แล้วก็นี่นะคะ ปากบนก็คือลากไม่ต้องเต็มปากนะคะ มันจะทำให้ปากเนี่ยดูงอนงอนดูแบบ ตุ๊กตา ดูแบบงอนจริงๆอะเหมือนปากฉันงอนใครอยู่สักอย่างหนึ่งแต่มันสวยมาก แล้วก็เอาสีแดงๆนะคะ คัดเข้าไปข้างในอีกนิดนึงเพื่อสร้างความ ombre แล้วก็เอา gloss นะคะ ลงไปเลยเพราะว่ายุค eighty gloss หนักมากไปดู finish look กัน Finish look เป็นไงบ้างทุกคนวินเทจยุค 80 ในเรื่อง Stranger Things สมมุติถ้าเป้ได้แสดงในเรื่องนี้นะเป้จะขอจองบทคนเฝ้าสระว่ายน้ำเพราะนางสวยแซ่บมาก และเป้ได้ทำสำรวจมาแล้วนะคะ ว่าคนในยุค 80 เนี่ยแต่งหน้าแบบนี้จริงๆ และการแต่งตัวก็พยายามอาโคบให้เหมือนพยายามค้นตู้เสื้อผ้ามาแล้วได้เท่านี้ คิดว่ามันก็เก๋กูดไปอีกแบบนึงหวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคนี้นะคะ ยุค 80 ในเรื่อง Stranger Things ส่วนใครสนใจลองน้อง Evory Primer แป้งรองพื้นนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Cute Press ทุกสาขา Shopee Lazada Beauty Store นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตสันหรือ Beautrium และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสำหรับวันนี้เป้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ใครชอบลุคไหนนะเม้นมาอีกนะ เดี๋ยวเป้จะแต่งให้